สวัสดีครับกับวิดีโอช่องนี้นะครับกับช่องเดิมๆฮะกับช่องแบบบ้านๆนะฮะไม่ได้มีแบบตัดต่ออะไรมากมายนะครับไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากมายก็มาพบ เจอกันอีกเช่นเคยฮะก็เดี๋ยวอยู่ในหน้ากล้องวิดีโอตัวนี้ก็คืออะไร ก็คือจานดิสหน้านะครับยามาฮ่าจูปิเตอร์ฮะ ยอดนิยม นะครับยอดนิยมที่วัยรุ่นหรือ อ่าชาวสองล้อฮิตนำมาใส่กันนะครับก็ มันนูยามาฮ่าจูปิเตอร์นะฮะบางทีบางคนมันอาจจะจะนึกไม่ออกนะฮะว่ายามาฮ่าจูปิเตอร์เนี่ยมันรุ่นไหนลอง search ดู Google เอานะครับพิมพ์ไปเลยยามาฮ่าจูปิเตอร์เดี๋ยวมันขึ้นมาเลยนะฮะว่าหน้าตาเป็นไงเป็นเป็นรถตลาดของที่ไม่ค่อยนิยมกันมากนะครับไม่ค่อยนิยมกันมากนะก็พอมีใช้อยู่แต่น้อยฮะน้อยชิ้นนะครับจานตัวนี้นะครับก็ฮิตกันยังไง คือว่ามันเหมือนจานซิ่งจานแต่งนะครับแต่มันเป็นจาน standard ของรถยามาฮ่าจูปิเตอร์นะครับเพราะว่ามันเป็นมี hub มีสองชิ้นนะครับมีสองชิ้นนะฮะแต่ถ้าจานเดิมมันก็จะเป็นชิ้นเดียวเลยใช่ไหมครับจานเดียวจะเป็นชิ้นเดิมตอนนี้ฮิตกันเพราะอะไรเพราะว่าความสวยงามเพราะมันเป็นสองชิ้นนะครับนั่นเป็นของแท้เบิกศูนย์นะฮะ ก็แล้วแต่ความนิยมชมชอบนะครับใครจะชอบจานแบบไหนนะฮะหรือจานไล่บงไล่เบาก็ว่าไปแต่ตัวนี้ที่ผมมานำเสนอเป็นจานจูปิเตอร์ก็เหมือนเดิมเป็นสำหรับแนวทางวัยรุ่นชาวสองล้อเผื่อใครอยากรู้ใครอยากใส่หรือใครยังไม่ได้ใส่ ติดขัดยังไงอะไรเป็นยังไงมาเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเราจะพูดถึงก่อนว่าจานจูปิเตอร์เนี่ยมันใส่ที่มันใส่พอใส่ได้แล้วดัดแปลงนิดหน่อยหรือใส่ได้เลยจะมีรุ่นไหนก็จะเป็นพวก Nouvo Nouvo เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะแล้วก็พวก Spark พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบ ไอ เอ็ม เอส เอ็กซ์ หรือจะเป็น เว็บหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ตัว New นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะฮะก็จะใส่ได้เลยนะครับเพราะว่าอะไรที่เป็นจานตรงนะครับสองร้อยยี่สิบมิลนะครับ แต่ทีนี้ที่ผมเอามานำเสนอผมจะมาใส่เว็บตัวเก่าหนึ่งสองห้านะครับตัวยอดนิยมของเรากันนะ ก็เราจะมาเปรียบเทียบกันให้ดูครับสมมุติว่าเป็นแนวทางเผื่อน้องเอ้ยกูอยากใส่เว้ยกูซื้อมาอ่ะทำทำอะไรบ้างมีอะไรบ้างหนึ่งอย่างต้องสังเกตก่อนจานมันไม่ได้กระดกเอ้ยจานมันไม่ได้กระดกนะเห็นไหม จานมันเป็นจานเรียบนะครับสองร้อยยี่สิบมิลอ่ะเดี๋ยวผมจะเทียบจานเว็บหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับจานมันแอนเห็นไหม จานมันแอน พอจานมันแอนเสร็จปุ๊บเราต้องมี spacer นะครับ spacer หาได้ที่ไหนล่ะก็ตามท้องตลาดทั่วไปก็มีแต่ นะครับตามท้องตลาดทั่วไปก็มีแต่ มันจะไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่นะครับก็ซื้อตามท้องตลาดก็ร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทก็แล้วแต่ต้นทุนนะครับแล้วแต่ลองหาดูนะครับตามร้านเพจทั่วไปหรือในพวก Lazada Shopee หรืออะไรก็ว่าไปฮะนะ ลองดูแต่ก็เป็นแนวทางแต่ถ้าสมมุติว่า spacer เนี่ยถ้าอยากจะใช้ชัวร์ได้เป๊ะเลยนะครับก็อาจจะเป็นพวกอ่ามีทุนหนาหน่อยก็ใช้เป็นแบบว่าที่เป็นงานกลึงงานมือนะครับที่เขาขายกันอยู่ประมาณ ห้าหกร้อย บาทหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่งบแต่ถ้าใครงบน้อยก็ซื้อสองร้อยกว่าบาทเป็นอลูมิเนียมอ่านะครับแล้วแต่เป็นทางเลือกลองหาดูนะครับลองหาเลือกดูดีๆขนาดอ่ายี่ห้อเดียวกันนะครับที่ผมดูเคยเห็นนะยี่ห้อเดียวกันนะครับ อ่าตัวประมาณสองร้อยกว่าบาทเนี่ยนะก็จะ ไม่ค่อยตรงเป๊ะเท่าไหร่ยังจะไม่เหมือนกันเลยนะครับขอบจะตกนิดนึงเราจะต้องไปล้างหน่อยนะฮะรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้นะฮะรุ่นนี้ นะครับ แป้นจะไม่ลงรูนะครับมันจะขาดอยู่ประมาณครึ่งมิลหรือมิลหนึ่งนะครับ สิบตัวผลิตมาก็ไม่เหมือนกันหรอกนะตัวละสองร้อยกว่าบาทเนี่ยครับแต่ถ้าใครอยากชัวร์ก็จะไปซื้ออันละห้าหกร้อยที่เขากึ่งมือที่เขาขายสำเร็จมาก็อย่างนั้นก็จบกว่านะครับแต่ถ้าใครงบน้อยมาหาซื้ออย่างนี้แล้วก็มากึงตรงนี้เอาผมไปกึงมาสี่สิบบาทนะครับผมไปกึงมาสี่สิบบาทแล้วก็หรือใครจากจะอ่ะ แม่งไอ้นั่งขยันหน่อยไว้เอาตะไบถูก็ได้มันตกนิดเดียวมันตกนิดเดียวนะครับตัวนี้นะครับ spacer ตามท้องตลาดนะไม่ใช่แบบ spacer แบรนด์เนมหรืองาน milling หรืองานมือนะครับที่เขาสร้างกันนะครับอันนี้ตัวถูกนะฮะตัวถูกมันจะมีจุดด้อยของมันคือไม่พอดีแต่เราเอามาดัดแปลงตัดแต่งได้นะครับเอามาแปลงตัดแต่งได้อย่างอันนี้ของเดิมเห็นไหมจานมันโค้งมันงอเห็นไหมครับ มันไม่สามารถ ใส่เข้าไปได้เราต้องมี spacer นะครับเรามาเปรียบเทียบอ่ะเราเรามาเปรียบเทียบดู ขนาดเท่ากันไหม ขนาดเท่ากันนะครับ ขนาดเท่ากันเป๊ะนะฮะสองร้อยยี่สิบมิลนะครับแล้วก็ทีนี้ก็เป็นแนวทางเหมือนเดิมเผื่อใครอยากใส่แล้วก็สมมุติว่าเราต้องเลือกดูดีๆนะครับเอาเลือกให้มันเนียนนะฮะถ้าใครไปดูร้านนะครับหรือจะซื้อทางเพจทางอะไรก็ก็แล้วแต่เลือกนะครับผมก็แนะนำไว้นะฮะถ้าเป็นแบบว่าอลูมิเนียมธรรมดามันจะไม่พอดีนะครับมันจะไม่พอดีมันจะต้องดัดแปลงนิดหน่อยนะครับรูจะเยื้องกันนิดนึงนะครับ รูจะเยื้องกันนิดนึงเราก็ ตัวนี้อย่างที่บอกผมไปกึงเบ้ามานะมันจะมันจะขาดไปนิดนึง นะครับมันจะขาดไปนิดนึงนะฮะแต่บางตัวก็อาจจะพอดีนะครับแล้วแต่รุ่นลองหาดูปึ๊บเนี่ยนะรูนะครับ มันจะเพี้ยนไปนิดนึงใส่น็อตแล้วมันจะฟิตนะครับใส่น็อตมันจะฟิต แต่ถ้าเราไม่ซีเรียสเราก็ขันน็อตให้ตรงแล้วอัดลงไปเลยนะครับทีเดียวจบนะครับแต่อย่าให้อัดให้มันกระดกนะกระดกเดี๋ยวจานดิสงอนะครับ นะฮะแล้วก็หรือถ้าใครไม่อยากอัดด้วย เอาดอกสว่านฟ้านิดนึงนิดเดียวเท่านั้นแหละนิดเดียวเสี้ยวมิล นิดเดียวเสี้ยวมิลก็เป็นอันจบสิ้นนะฮะอันเป็นอันจบสิ้นนะครับ เป็นอันจบสิ้น นะฮะก็เดี๋ยวผมเอาเวอร์เนียวัดให้ดูดีกว่าว่าความหนาเท่าไหร่แป๊บนึงนะสักครู่ เราวัดก่อน ก็ ประมาณนี้เป๊ะนะครับที่ผมใส่แล้วนะครับเป๊ะนะครับอ่าสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบห้ามิล นะครับสิบห้ามิลนะครับหรือ หนึ่งจุดห้า เซนนะครับสิบห้ามิลหรือ หนึ่งจุดห้า เซนนะฮะจะพอดีนะครับจะพอดี จะพอดีเลยไม่ต้องไปหนุนอีปงหนุนอีแปะหนุนแหวนอะไรนะครับจะใส่ได้พอดีเลยนะฮะ จะใส่ได้พอดีเลยนะครับ กับตัวนี้นะฮะลองหาดูนะครับ สิบห้ามิลนะฮะประมาณนี้นะครับแต่มันจะต้องล้างอันนี้นิดหน่อยนะครับ รู เราต้องใช้น็อตแบบสแตนเลสนะครับผมซื้อมาตัวยี่สิบบาทก็แพงอยู่เหมือนกันแหละแต่มันไม่มีก็ต้องยอมซื้ออ่ะ ก็ประมาณนี้ใส่ก็ลงรูนะครับ สี่รูก็ใส่ได้เลยแล้วก็ตรงนี้ ถ้าเราใส่เข้าไปปุ๊บเราจะหาน็อตสวยๆใส่อีกอ่ะแล้วก็แล้วแต่งบไป จะหาน็อตแต่งน็อตซิ่งใส่นะครับ แล้วน็อตตรงนี้รูเป๊ะได้เลยนะครับ ตรงนี้สี่รูที่จับกระดุม ก็พอดีเป๊ะเลย นี่นะครับ ก็อยากใส่อยากเท่ครับเผื่อใครยังไม่อยากไล่เบาใส่จานดิสเดิม หรือใส่จานแต่งก็ลองใส่จานแท้จูปิเตอร์ดูนะฮะก็กำลังนิยมกันเหรอประมาณนี้ วัยรุ่นก็บางคนก็ยังไม่ได้ใส่บางคนก็ใส่แล้ว หรือบางคนก็กำลังอยากจะใส่หาดูแนวทางมามาดูวิดีโอตัวนี้นะฮะอย่างที่บอกนะครับ อ่ะย้ำก็อย่าง spacer นะฮะถ้าถูกเราก็ต้องมาดัดแปลงหน่อย ถ้าซื้อแพงก็จบเลยนะครับ ก็แล้วแต่ทางเลือก หรือ ผู้ชอบงานแปลงอ่ะ งานถูกหน่อยก็ลองดูนะครับ มีหลายสีให้เลือกนะฮะหรือจะใช้จะใช้งานมืองาน milling เป๊ะๆก็ลองดูนะครับ กับตัวนี้นะครับ จานดิสจูปิเตอร์มาใส่เวฟหนึ่งสองห้านะครับ ก็พอดีทุกอย่างนะครับ แตกต่างกันแค่ spacer นิดเดียวนะครับ ใครจะใส่ปั๊มเอ่ออะไรผีทรงผีเสื้อหรือขายื่นออกมาอยู่แล้ว และแต่ใส่จานตัวนี้เดิมอยู่นะครับ ก็ใส่จานตัวนี้ได้นะฮะเท่ากันนะครับได้เหมือนกันหมดนะฮะก็ลองดูเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ กับจานดิสจูปิเตอร์นะฮะก็นิยมมากนักก็จัดให้นะฮะก็ประมาณนี้นะครับ ซื้อตองตารางตลาดทั่วไป แต่ของผมเบิกศูนย์มาก็ประมาณ เก้าร้อยกว่าบาทนะครับเก้าร้อยกว่าบาทเกือบ หนึ่งพัน บาท ก็แล้วแต่ร้านค้านะครับ ลองหาดูนะครับ ทั่วไปหรือใครเบิกเองได้หรือใครเบิกไม่ได้หรือลองซื้อครบชุดตามร้านเพจทั่วไปลองดูนะครับ โอเคครับ ก็ มีแค่นี้ฮะ สำหรับเป็นแนวทางในการเปลี่ยนจานดิสหน้านะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ ถ้าใครชอบฝากกดกระดิ่ง ฝากกด ติดตามด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรคอมเมนต์มาถาม ผมพยายามจะตอบทุกคำถามนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย